สวัสดีค่ะ พบกับแพรเนชนกพิทักษ์ไตรรงค์วันนี้แพรจะมาแนะนำหนึ่งสิ่งดีๆเพื่อสังคมให้กับท่านผู้ชมในรายการ Good News ค่ะ สถาบันแนะแนวการศึกษาต่อต่างประเทศและทุน Study Plus ร่วมกับโรงเรียนรัฐบาลออสเตรเลียของรัฐควีนสแลนด์ จะทำการจัดสอบภาษาอังกฤษ เพื่อคัดเลือกนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสี่ ในภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ โดยผู้ที่ผ่านเกณฑ์การทดสอบจะได้รับทุน International Ambassador ค่ะ น้องๆนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสี่ ที่สนใจเข้าร่วมทดสอบภาษาอังกฤษเพื่อชิงทุน International Ambassador จะต้องมีเกรดเฉลี่ย สามจุดสอง ขึ้นไป หรือได้เกรดภาษาอังกฤษระดับ สาม หรือเกรดระดับ สี่ ในเทอมล่าสุด และมีคุณสมบัติอื่นๆร่วมด้วย เช่น เป็นนักกีฬา หรือหัวหน้ากิจกรรม
วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่กระทรวงศึกษาธิการรัฐควีนสแลนด์ประเทศออสเตรเลียนะคะ ได้มีโอกาสร่วมงานกับ Study Plus นะคะ ในการแนะนำโรงเรียนรัฐบาล
อือฮึ
รัฐควีนสแลนด์ประเทศออสเตรเลีย ให้กับนักเรียนไทยนะคะ รวมถึงทุนการศึกษาที่เรานำมามอบให้กับนักเรียนไทยที่ต้องการจะไปเรียนต่อที่โรงเรียนรัฐบาลของเราค่ะ
อืม ค่ะ ในหน้าที่ของตัวแทนเยาวทูตประจำประเทศไทยเนี่ยทำหน้าที่อะไรบ้างคะ
บทบาทของ International Student Ambassador นะคะก็จะเป็นตัวแทนยุวทูตจากประเทศไทยนะคะทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยก็จะติดตามเรื่องราวนำเสนอประสบการณ์ที่น้องๆนักเรียนทุนนะคะ
อืม ค่ะ
จะได้รับในช่วงที่ไปศึกษาต่อในโรงเรียนของเรา แล้วก็รวมถึงการอยู่อาศัยกับเจ้าหน้าที่ของโฮมสเตย์ด้วยค่ะ
สำหรับน้องๆในภาคกลางที่สนใจ สามารถลงทะเบียนขอใบสมัครที่ info at studypluseducation dot com โดยมีกำหนดการสอบในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ ณ ห้องประชุมชั้น สอง บางกอกคริสเตียน เกสต์เฮาส์ ศาลาแดง กรุงเทพมหานคร และสำหรับผู้ที่ต้องการเข้าร่วมทดสอบในภาคต่างๆ สามารถลงทะเบียนและติดตามรายละเอียดกำหนดการสอบได้ในหน้าจอนี้ค่ะ สามารถติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook ทุนเรียนต่อต่างประเทศฟรี ทุนเรียนในไทย และส่งข้อมูลได้ที่อีเมล info at studypluseducation dot com ค่ะ สำหรับ Good News หนึ่งสิ่งดีๆเพื่อสังคมในครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไร มารอติดตามกันนะคะ วันนี้แพรขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ